พาไปรู้จักนกกรงหัวจุกอาชีพสุดปังของคนเมืองนกอย่างจังหวัดชัยนาทที่เริ่มจากใจรักชอบเลี้ยงนกจนนำไปสู่ความสำเร็จกลายเป็นอาชีพหลักที่ทำต่อเนื่องมาถึงสิบปี
เจมฟาร์มนะครับคือการเพาะนกของเรานะครับก็เริ่มมาเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับก็คือจาก คนที่ชอบในนกกรงหัวจุกนะครับชอบในนกกรงหัวจุกแล้วก็วันหนึ่งเราก็ ไปเจอนกกรงหัวจุกที่เป็นด่างนะครับเป็นด่างที่เป็นด่างธรรมชาตินะครับด่างป่าธรรมชาติเนี่ยเราก็เลยหลงรักนะครับหลงรักในเสน่ห์ของนกแฟนซีหรือนกด่างนะครับก็เลยเป็นการ จุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำฟาร์มนกมาถึงปัจจุบันนะครับมีการเพาะและขยายพันธุ์มาเรื่อยๆจากนก จากนกด่างด่างน้อยๆนะครับจากนกด่างน้อยๆจนณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเพาะออกมาเป็นสีขาว และเป็นสีโอวัลตินสีเทานะครับและล่าสุดเลย ผลงานชิ้นล่าสุดของเรานะครับคือเผือกอินโดนะครับเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกนะครับของโลกที่สามารถ เพาะพันธุ์นกเผือกอินโดได้นะครับเผือกแก้มแดงนะครับ
นกปลอดหัวโขนหรือที่นิยมเรียกกันว่านกกรงหัวจุกเป็นนกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในด้านความสวยงามและเสียงร้องที่ไพเราะทำให้มีผู้นิยมชื่นชอบเป็นจำนวนมาก
นกกรงหัวจุกอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับก็คือเป็นนกตัวเล็กๆนะครับ มีแก้มมีแก้มมีจุกที่สวยงามมีลักษณะภายนอกนะครับที่สวยงามแต่เอกลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนหลงรักในนกกรงหัวจุกคือเสียงร้องเสียงร้องอันไพเราะนะครับของนกกรงหัวจุกเนี่ยจะทำให้คนที่ได้สัมผัสเนี่ย หลงรักเขาอย่างแน่นอนนะครับคือเขามีเอกลักษณ์ด้านเสียงร้องและก็รูปลักษณ์เรื่องสี แต่ละโทนสีที่เราพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีโอวัลตินและด่างนะครับทำให้นกกรงหัวจุกเนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนหลงไหลไม่ได้สัมผัสนะครับทางด้านเสียงร้องและก็ความสวยงามของรูปลักษณ์ของนกครับ
วันนี้ที่นี่เขาเรียกว่าฟาร์มนกแฟนซีแฟนซีก็หมายความว่าก็จะมีสีขาวแปลกๆแก้มใหญ่ๆ หัวสิงคอโตๆซึ่งซึ่งในธรรมชาติทำไม่ได้ นี่คือเป็นนกที่ธรรมชาติทำไม่ได้แต่นี่คือมนุษย์สรรสร้าง เจมฟาร์มเนี่ยครับฟาร์มนกกรงหัวจุกจังหวัดชัยนาทเนี่ยครับทำได้แล้วทำให้ส่งต่อส่งต่อส่งต่อไปทั่วประเทศสายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์ที่ส่งต่อพันธุกรรมไปทั่วประเทศนะครับตอนนี้เป็นก็เรียกชั้นนำที่สุดจังหวัดชัยนาทมีของดีครับนี่แหละครับแล้วสิ่งแปลกๆครับสีตอนนี้เขาพัฒนาเป็นเขาเรียกว่าสีโอวัลตินแต่หัวสีขาว อ่าเป็นหัวอินทรี มีอะไรแปลกๆอีกเยอะอยากให้เข้ามาดูและอยากให้เข้ามาค้นหาในจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วหวังว่าสวนนก ชัยนาทเนาะจะต้องเอานกกรงหัวจุกนะครับเข้าไปอยู่ในสวนนกชัยนาทด้วย
เจ เอ็ม Farm ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมป่าไม้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีห่วงขาแสดงรหัสฟาร์มพร้อมใบอนุญาต ที่นี่มีนกมากกว่า หนึ่งพัน ตัว ตั้งแต่นกกรงหัวจุกสายพันธุ์ไทยดั้งเดิม ไปจนถึงสายพันธุ์ผสม ทั้งอินเดีย อิหร่าน และอินโด การันตีมาตรฐานด้วยรางวัลการประกวดมากมาย การเลี้ยงนกกรงหัวจุกนั้นไม่ได้ยุ่งยาก การอาบน้ำตากแดดออกกำลังกาย หรือแม้แต่การให้อาหาร ล้วนขึ้นอยู่กับความใส่ใจในการดูแล โดยที่นี่ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อต่อยอดอาชีพได้ จากเจ้าของฟาร์มโดยตรง ฝีมือในการเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกแฟนซีของ เจ เอ็ม Farm จัดอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศ ทำให้นกกรงหัวจุกของจังหวัดชัยนาทเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในด้านของการสร้างอาชีพที่ประสบความสำเร็จอย่างมีชื่อเสียง เนื่องด้วยเป็นฟาร์มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย